เพราะว่าความอยากและ เนื้อหนังนั้นได้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เพราะฉะนั้น ความอยากที่อยากจะกระทำบาปโดยเนื้อหนังนั้น คนที่ตายในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วไม่มีความรู้สึกแล้วพี่น้อง สรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่นี้ หลังจากที่เราบัพติศมา ออกจากน้ำ เราก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเรา เราทั้งหลายดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตตามที่พระวิญญาณทรงนำไม่ใช่ดำเนินตามเออดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังของเรา ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำชีวิตของเราว่าควรดำเนินชีวิตอย่างไร ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในภายในเราเราก็จะเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งเก้าลูก และจะมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างมากมายพี่น้อง เราย้อนกลับไปที่ยอห์นบทที่ สิบห้าข้อสาม ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าได้ชำระชีวิตของเรา ด้วยถ้อยคำหรือด้วยพระวจนะคำของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทำการชำระจิตใจของเราได้ เราต้อง เอาพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้าชำระจิตใจทุกวันทุกวันทุกเวลา พี่น้องครับ จิตวิญญาณของเรานั้น เข้มแข็งแล้วก็จริงแต่ร่างกายร่างกายของเรานั้นอ่อนกำลังอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานอ่านพระวจนะคำเพื่อจะชำระความคิดเพื่อจะชำระจิตใจของเราให้ปราศจากมลทินให้ปราศจากบาปในชีวิตของเรารักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ตามที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขน อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า ข้อสี่ จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น พี่น้องครับเราทั้งหลายไม่สามารถที่จะเกิดผลเองได้ ถ้าไม่เข้าสนิทอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ให้พระเยซูเข้าสนิทอยู่ในเราเราก็จะเกิดผลเองไม่ได้พี่น้องครับ ข้อห้าเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นแท้เป็นต้นองุ่นแท้ เราทั้งหลายผู้เชื่อนั้นเป็นแขนง ถ้าแขนงไม่ติดกับเถาหรือต้นก็ จะทำให้ตายและไม่สามารถเกิดผลได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่สนิทอยู่ในเถาหรือสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้านั้นผู้นั้นจะเกิดผลอย่างมากมายในพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าแยกออกจากพระเยซูคริสต์เจ้าเราไม่อ่านพระวจนะคำเราไม่อธิษฐานไม่สรรเสริญพระเยซูคริสต์ทุกวันทุกวัน เราก็ได้ห่างจากกิ่งได้ห่างจากแขนงได้ห่างจากพระเยซูคริสต์เจ้าก็ จะเกิดผลไม่ได้และจิตวิญญาณของเราก็จะอ่อนกำลังและในที่สุดก็ตายไป ในที่สุดตายไปแล้วก็ตายในความบาปแล้วก็จะถูกเผาไฟในนรกบึงไฟ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซู ข้อหก ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเราผู้นั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไปและถูกเก็บเอาไปเผาไฟพี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าแขนงไหนกิ่งไหนผู้เชื่อไหนที่ไม่ติดสนิทกับพระเยซูไม่เกิดผลก็ จะถูกพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ตัดแขนงนั้นออกไปแขนงนั้นก็จะเหี่ยวแห้งไปและจะถูกเผาไฟ หมายถึงจิตวิญญาณของเราพี่น้อง จิตวิญญาณของเราไม่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้รับพระวจนะคำไม่ได้อธิษฐานไม่ได้นมัสการสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะถูกตัดออกจะถูกแยกออกจากพระเยซูคริสต์เจ้า และจิตวิญญาณของเราก็จะเหี่ยวแห้งไปในที่สุดก็ล้มลงในความบาปและจิตวิญญาณก็ได้ตายลงในที่สุด หลังจากการพิพากษาพระเยซูคริสต์ก็จะนำวิญญาณของเรานั้นไปเผาเสียในนรกบึงไฟพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องรักษา จิตวิญญาณรักษา แขนงหรือว่ากิ่งในชีวิตของเราให้ติดสนิทอยู่กับเถาองุ่นคือพระเยซูคริสต์เจ้าทุกเวลา เพื่อจะไม่ให้เหี่ยวแห้งไป ข้อเจ็ด ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ใน ท่าน แล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้ พี่น้องครับ ถ้าเราเข้าสนิทเข้าหาพระเยซูคริสต์เจ้าติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราทั้งหลายก็ และถ้อยคำคือพระวจนะของพระเยซูคริสต์เจ้าถูกฝังไว้ในจิตใจของเราถ้าเข้าสนิทอยู่ในพระเยซูถ้อยคำของพระเยซูถูกฝังอยู่ในจิตใจแล้ว ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นพี่น้อง หลายหลายครั้งผู้เชื่อ ได้ล้มลง ในคำอธิษฐาน ไม่ได้รับคำตอบ จากพระเจ้าพระเยซู เพราะว่า เราไม่ได้ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างจริงจัง เราไม่ได้เอาพระวจนะของพระเยซูคริสต์เจ้าฝังไว้ในจิตใจของเรา เราอธิษฐานขอกับพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะไม่ได้รับคำตอบ หลายคนได้ ท้อใจได้ ถดถอย ในคำอธิษฐานในความเชื่อของตัวเอง เพราะว่า คำของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในจิตใจ คำอธิษฐานซึ่งเราปรารถนาก็จะไม่ได้รับ